การติดตามแก้ไขปัญหายาเสพติดกันบ้างนะครับ ที่จังหวัดเชียงรายครับตำรวจภูธรบ้านดู่จังหวัดเชียงรายยึดยาบ้าได้กว่า ห้า ล้านเม็ดซุกอยู่ในพงหญ้าริมอ่างเก็บน้ำในหมู่บ้าน พื้นที่ตำบลแม่ข้าวต้มหลังได้รับแจ้งจากผู้ใหญ่บ้านครับ เจ้าหน้าที่ตำรวจชุดสืบสวนสถานีตำรวจภูธรบ้านดู่ โดยพันตำรวจตรีณัฐวุฒิแก้วสืบสารวัตรสืบสวนสอบสวนสถานีตำรวจภูธรบ้านดู่นำกำลังเจ้าหน้าที่ตำรวจเข้าตรวจสอบบริเวณพงหญ้าริมอ่างเก็บน้ำหมู่บ้าน ห้วย ห้วยอ้มใหม่หมู่ที่เก้าตำบลแม่ข้าวต้มอำเภอเมืองเชียงรายหลังได้รับแจ้งจากนายสมพิษมุกดาผู้ใหญ่บ้านนะครับว่าพบกระสอบที่เป็นกระสอบต้องต้องสงสัยอยู่หลายใบถูกคลุมด้วยผ้าใบแล้วก็กิ่งไม้อำพรางไว้อย่างมิดชิดครับ
ซึ่งจากการตรวจสอบค่ะพบของกลางเป็นยาบ้าจำนวน สิบเก้า กระสอบ รวมกว่า ห้าล้านสองแสนเม็ด น้ำหนักรวมสิ่งห่อหุ้มประมาณ ห้าร้อยสามสิบเก้า กิโลกรัมค่ะ คาดว่าเป็นของขบวนการค้ายาเสพติดข้ามชาติ ที่ลักลอบนำมาพักไว้เพื่อรอการลำเลียงส่งต่อ ซึ่งขณะเข้าตรวจค้นค่ะ ก็ไม่พบผู้ต้องหา คาดว่าหลบหนีไปได้นะคะ ก่อนที่เจ้าหน้าที่จะมาถึง จึงทำการตรวจยึดของกลางทั้งหมด นำส่งพนักงานสอบสวน ดำเนินคดีตามกฎหมาย และเร่งสืบสวนติดตามตัวผู้เกี่ยวข้องมาดำเนินคดีค่ะ
อืมห้าล้านเม็ดนี่ถือว่าเยอะเลยทีเดียวนะครับแล้วก็ถ้าเกิดว่าไป
ค่ะ